เทนโซ่ เอ้ย แสงดารา
คุณพีเรียกโซ่เหมือนเดิมก็ได้ค่ะ
เทนโซ่ เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เรื่องที่เธอเป็นแสงดารา แล้วก็เรื่องที่คุณรุ่งอรุณยังไม่ตาย ฉันไม่ได้บอกใครแม้แต่คนเดียว แล้วฉันก็สัญญานะ ว่าฉันจะช่วยเธอปิดเป็นความลับ แม้กระทั่งคุณป้าของฉันอะฉันก็จะไม่บอก
แค่สัญญาเองบอคุณพี่คือบอสาบานต่อหน้าพาหลดครับ
ไอ้แคน
ได้ ถ้านายไม่ไว้ใจฉันอะฉันสาบานต่อหน้าพระก็ได้
โอ้โหคุณพีไม่ต้องถึงกับสาบานหรอกค่ะโซ่ไว้ใจคุณพีที่ผ่านมาคุณพีกับคุณภูอ่ะดีกับโซ่มาโดยตลอดโซ่รู้ค่ะว่าคุณพีไม่ใช่คนไม่ดี
ทำไมไม่รู้จักมองโลกในแง่ดีเหมือนเทนโซ่บ้าง
เอา
เออยายพี แล้วทำไมอยู่ๆพีถึงเปลี่ยนใจอ่ะ ช่วยเทนโซเก็บเรื่องคุณรุ่งอรุณให้เป็นความลับ ทั้งๆที่เมื่อวานพีบอกว่ายังไงก็ต้องไปถามไปคุยกับคุณป้าให้รู้เรื่อง เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เรื่องปล่อยหนูที่โรงเลี้ยงไหมอ่ะ คุณป้าก็เป็นคนสั่งให้พี่ทองวันทำ แล้วเรื่องที่คุณป้ากินยาฆ่าตัวตายอ่ะ คุณป้าก็ทำไปเพราะว่าอยากจะปกป้องพี่ทองวันนะคะ
พี่รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณป้าต้องอยู่เบื้องหลัง พี่ทองวันไม่กล้าทำเองแน่
นี่พี่โง่เองใช่ไหมคะ ที่ไม่เชื่อพี่ภูตั้งแต่ตอนแรก
ๆพี่ พี่ไม่ได้โง่หรอกนะ แต่พี่แค่รักคุณป้ามาก มากจนพี่ไม่คิดว่าคุณป้าจะหลอกอะ
คุณป้าใช้ความไว้ใจของพีหลอกพี คุณป้าใจร้ายกับพีมาก พีมองคุณป้าแบบเดิมไม่ได้แล้วค่ะพี่ภู
นี่ยายพีจำเหตุการณ์ครั้งนี้ให้มันเป็นบทเรียนนะยายพี เราต้องดูที่การกระทำอย่าฟังแต่คำพูด
ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องนี้ พียังได้ยินอีกด้วยนะคะว่าคุณป้ากำลังหาทางทำลายโรงทอแม่จันสีอยู่ อีกสองครั้งที่จะมีเจ้าหน้าที่จากทางจังหวัดมาตรวจพี่ว่าคุณป้าต้องทำอะไรอีกแน่ๆเลยค่ะพี่ภู เพราะคุณป้าไม่อยากให้โรงทอแม่จันสีได้รับรองตรากระสวยทองคำค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเอาเรื่องนี้ไปเตือนเมืองแคนกับเทียนโซ่ให้ระวังตัวนะ
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว